ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ วันนี้นะฮะ ผมรวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับ ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัด วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ดีนะฮะที่ทางเราได้มีโอกาสนะครับมานอกสถานที่นะครับแล้วก็หลายท่านที่กำลังรับชมอยู่นะฮะหรือว่าท่านมาชมย้อนหลังนะครับ ด้านหลังผมนี่ที่ท่านเห็นนะฮะเป็นสะพานนะฮะเป็น background ที่ ผมเองนะครับอยากจะมาทำการไลฟ์สด มากๆนะครับแล้วสุดท้าย วันนี้ก็สมหวังในการที่เรามาทำการไลฟ์สดในพื้นที่แห่งนี้นะฮะที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับเขาเรียกเป็นบ้านวังเจ้านะฮะอาจจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งที่ผมยืนฝั่งนี้และอีกฝั่งหนึ่งด้านนู้นนะครับ ส่วนด้านข้างนะฮะด้านข้างซ้ายและขวานี้ก็เป็นเป็นแม่น้ำนะครับเดี๋ยวลองแผนกล้องให้ดูนะฮะ แผนกล้องให้ดูทางขวานะครับอ่าเป็นแม่น้ำที่เราเห็นเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำปิงนะครับก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันฝั่งที่ด้านตะวันกำลังตก นั่นก็เป็นฝั่งแม่น้ำเหมือนกันนะครับก็เป็นน้ำปิงเหมือนกันซึ่งณที่ตรงนี้นะฮะเขาเรียกกันเป็นอำเภอวังเจ้านะฮะสมัยก่อนนี้เป็นกิ่งอำเภอนะครับแล้วก็ เดิมทีเนี่ยถนนสายนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นเส้นทางระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่นี่เป็นถนนสายแรกเลยนะฮะของภาคเหนือ นะครับเป็นสายเอเชียนะฮะเป็นเป็นเดิมทีเลยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ด้วยที่เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะฮะพาท่านไปรับชมสะพานด้วยนะครับ ด้วยที่ณปัจจุบันนี้นะครับทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับถนน ปีกซ้ายด้านนู้นของผมเนี่ยก็จะเป็นถนนสายเอเชียสี่เลน นะฮะสี่เลนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นถนนเส้นเก่าก็ยังวิ่งใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูนะฮะสะพานทั่วๆไปด้านบนด้านล่างนะครับถือว่าสุดยอดมาก อันนี้ผมก็ฝากบอกกับหลายๆท่านนะครับที่กำลังรับชมไลฟ์สดหรือว่าท่านจะชมย้อนหลังนะฮะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าผมนะฮะได้มาเยี่ยมแปลงลูกค้านะครับที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับพร้อมกับ ลูกค้าที่เป็นพี่น้องเกษตรกรของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับเขา ลูกค้าหมากนะฮะแต่อุดหนุนซื้อโกโก้แมทเป็นช็อกโกแลตของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณก่อนนะฮะขอบคุณผ่านสื่ออันนี้นะครับว่าขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับที่ อุดหนุนเรื่องโกโก้แมสนะครับของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับซึ่งเป็นลูกค้าหมากแต่อุดหนุนเรื่องโกโก้ถือว่าสุดยอดครับนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดี นะฮะผมเองก็ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับทุกๆท่านที่ สั่งโกโก้แมสนะครับไปรับประทานนะครับนี่คือเป็นบันไดขั้นแรกที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับเราประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องการแปรรูปนะฮะวันนี้ผมก็ใช้โอกาสนี้นะครับ ระหว่างทางที่จะเดินกลับ อาจจะเดินทางกลับนะฮะจะเดินทางกลับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เลยแวะสักนิดนึงเป็นสะพานที่ผมอยากจะมีทำอยากจะมาไลฟ์สดเนี่ย นานมากแล้วนะครับวันนี้ก็ประสบโอกาสที่ดีนะครับก็ เลยมาทำการไลฟ์สดนะครับออกสื่อไปให้กับทุกๆท่านพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือผู้ที่มาชมไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือเป็นย้อนหลังนะฮะผมฝากท่านนะฮะกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ไปทางช่องอื่นนะฮะก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าผมดีใจมากที่ได้มาทำการไลฟ์สดในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็สะพานแห่งนี้นะครับมันเป็นสะพานประวัติศาสตร์นะครับของเส้นระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่มันเป็นเส้นเก่าแก่มากนะฮะแต่ด้วยที่ณปัจจุบันนี้ก็จะมีถนนเส้นใหม่แล้วก็คือเป็นสายเอเชียที่สี่เลนที่หลายๆท่านนะฮะที่ขึ้นทางภาคเหนือเชียงใหม่หรือจะไปจังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ขับผ่านอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็เลย อ่าเป็นจังหวะเหมาะและก็โอกาสที่ดีที่มาทำการไลฟ์สดอย่างที่เรามองเห็นแม่น้ำนะฮะมันเป็นแม่น้ำปิงนะฮะแม่น้ำปิง นะครับ <laughs> อ่าเจ้าสุนัขตัวนี้ก็อ่าสุนัข ทั่วๆไปนะครับก็นะฮะเราคุยกันต่อนะฮะก็อย่างน้อยๆนะครับผมฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่นะฮะที่เป็นลูกไร่ของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับท่านก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยมีความตั้งใจสูงนะครับแล้วก็มุ่งมั่นในการส่งเสริมอาชีพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือไม่ว่าจะเป็นหมากสูงตูแหลมพันโกอินเตอร์นะครับนี่คือสิ่งที่ผมดำเนินธุรกิจอยู่แล้วก็เป็นอาชีพที่ผมทำอยู่นะครับ หลายๆท่านที่ทำธุรกิจไม่ว่าอาชีพไหนนะครับขอให้ท่านนะฮะมีความตั้งใจทำนะครับแล้วก็มุ่งมั่นนะครับในการทำธุรกิจของตัวเองนะครับแล้ววันหนึ่งท่านเองก็จะประสบความสำเร็จนะครับผมเองก็ก้าวข้ามทุกอย่างมานะครับถึงแม้ว่าเราไปแบบช้านะฮะหรือเรามีอุปสรรคบ้างนะครับแต่เราก็มีความตั้งใจทำนะครับแล้วผมก็ตั้งใจว่าทุกอย่างนับจากนี้ต่อไปนะครับในการที่ผมส่งเสริมอาชีพเนี่ย ก็จะเริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะหมากสูงตุแหลมพันโกอินเตอร์นะครับท่านก็สามารถนะครับติดตามรับชมนะฮะในเพจของบริษัทนะครับหรือเข้าไปชมย้อนหลังได้นะครับ หรือว่าท่านสนใจจริงๆนะฮะโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องหมากสูงตุแหลมพันโกอินเตอร์นะครับส่วนเรื่องโกโก้ท่านก็สามารถสั่งอุดหนุนนะฮะอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรของเรานี่แหละเป็นโกโก้แมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ได้แปรรูปแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะ พี่น้องเกษตรกรที่อุดหนุนกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ตรงนี้นะฮะก็มีอะไรนะครับท่านก็สามารถพูดคุยกับผมนะฮะโทรเข้ามาหากันได้นะครับนี่คือเป็นความตั้งใจจริงที่ผมมานำเสนอนะครับแล้วก็มาทำการไลฟ์สดกับพื้นที่แห่งนี้นะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าผมไปพื้นที่ไหนที่มีความสวยงามนะฮะหรือมี story ในการนำเสนอเนี่ยผมก็จะมาทำการไลฟ์สดนะครับวันนี้ ผมก็ได้ไลฟ์สดแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นนอกพื้นที่แค่นั้นเอง ก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะฮะแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับผม